ฮ่าฮ่าพี่ชานนท์ครับวันนี้มาโดดร่มร่อนกันที่เขาสะเดา ลมเข้าพอดีครับโชคดีโชคดี
มามามา เดี๋ยวดัก
บิ๊กเอียครับกำลังจะลง โอเค สวยครับสวยสวยสวย วันนี้มีนักข่าวมาทำรายการอยู่สามสี่รายการครับทำบุญกันด้วยแล้วก็มาบินกันด้วย
เอาแค่นี้พอแล้วจบแล้วบินอีก
ภูขาวครับประธานชมรมล่มร่อน
กะว่าจะลงแล้วแหละ
นี่
เออ
มันไม่ยอม
นี่พี่ต่ายครับพี่ชานนท์
เอาเอาได้เรื่องได้ราวจบทั้งสองทั้งได้บุญด้วยทั้งได้ ทีวีได้จบแล้วกูก็มาทำนั่นพอดี
สุดยอดครับวันนี้ ได้โปรโมทจังหวัดกันได้ทั้งทั้งทั้งประเทศเลยงานนี้สนุกมาก
แห้งเนี่ยชอบเลย
นั่นเลย
<laughs>
ปากน่าจะแตก
โอเคสุดยอดครับ